คืบหน้าต้องถือว่าเป็นคดีใหญ่คดีสะเทือนขวัญเลยนะ
โหดเหลือเกิน
ใช่กรณีที่แก๊งคนร้ายเนี่ยเป็นชาวเกาหลีใต้ฆ่าเพื่อนร่วมชาติแล้วเอาศพนี่นะคะใส่ถังน้ำโบกปูนเอาไปทิ้งไว้ที่อ่างเก็บน้ำในพื้นที่จังหวัดชลบุรีตอนนี้คือผู้ต้องสงสัยมี3คนชาวเกาหลีใต้แต่เชื่อหรือเปล่าว่ายังไม่สามารถออกหมายจับได้นะ
ด้วยเหตุผลกลใดล่ะ
เขาก็เลยสงสัยเพราะจริงๆภาพจากกล้องวงจรปิดก็ชัดนี่ช่วงที่ประกบผู้ตายแล้วก็มีการไปซื้อถังซื้ออะไรขับรถไปที่อ่างเก็บน้ำตอนแรกบอกโอ้ออกหมายจับแล้วแต่ตรวจสอบยังนะคะคุณผู้ชมยังไม่ได้มีการออกหมายจับใครเลยค่ะผู้สื่อข่าวของเราคุณพิธพงศ์ก็ลงพื้นที่สอบถามเรื่องนี้กับพลตำรวจตรี
ชัด
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรเดชตันทวีนะครับผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาล
นพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ยืนยันความคืบหน้าในการสอบสวนว่าตำรวจได้พยานหลักฐานมากพอสมควรและรู้แล้วว่าใครเป็นใคร
แล้วก็พลตรีวิทยวัฒน์ชินนันท์นะครับผู้การนครบาล 5 พร้อมกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ
แต่ปัญหาที่ออกหมายจับไม่ได้เพราะว่าเดิมคดีนี้เป็นคดีคนหายก็ต้องรอพิสูจน์ก่อนว่าศพที่อยู่ในถัง
สำหรับคดีนี้นะครับ ซึ่ง เบื้องต้นนะครับเป็นเหตุต่อเนื่องจากสน. คลองตันที่รับแจ้งเหตุนะครับ
ใช่ไหม
และก็สถานที่เกิดเหตุในเบื้องต้นณวันนี้จากการตรวจสอบพิสูจน์ทราบ
ใช่นายโรอึนจงชาวเกาหลีใต้ที่หายตัวไปหรือเปล่า
ท่านก็ยอมรับว่าคดีนี้มีความเกี่ยวข้องกันในหลายพื้นที่
แล้วนะครับ ปรากฏว่าคนที่หายตัวไปคือ ตัวชาวเกาหลีนะครับได้หายจากประเทศ
ตั้งแต่ท่าไหน สน. คลองตัน
ค่ะ
อันนี้ที่พักของคนที่ถูกอุ้มไปคนที่หายไปสน.มักกะสันอันนี้เป็นท้องที่จุดที่ผู้สูญหายพบกับผู้ต้องสงสัยตามที่ได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปก่อนหน้านี้ มีที่ไหนอีกสน.หัวหมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นท้องที่ที่พักของคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุสน.ร่มเกล้า
ค่ะ
เป็นจุดพักรถและอาจจะเป็นจุดที่เกี่ยวข้องอาจจะมาฆ่าตรงจุดนี้จุดสุดท้ายนู่นสภ.หนองปรือที่ชลบุรีเป็นจุดที่พบศพ พอมันมีความเชื่อมโยงกันหลายท้องที่ก็แน่นอนว่าตำรวจที่เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็ต้องหลายชุด
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำยังไงดีจะต้องตั้งคณะทำงานร่วมกันหลายๆสน.สภ.เข้ามาร่วมกันคลี่คลายคดีนี้หรือไม่อย่างไร
ส่วนปมการสังหารก็ยังไม่ฟันธงเสียทีเดียวนะคะว่าจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการข่มขู่ให้มีการจ่ายเงิน3ล้านบาทเพื่อชดใช้เรื่องของยาเสพติดที่นำไปทิ้งน้ำหรือไม่แต่ยืนยันว่ามีการสอบปากคำพยานไปไม่น้อยกว่า10ปากแล้ววันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายก็จะมีการประชุมกันคดีนี้อีกครั้งโดยเฉพาะประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าที่มีการตัดนิ้วมือทั้ง10นิ้วเนี่ยเป็นการตัดก่อนที่จะเสียชีวิตหรือเปล่าถ้าก่อนจะเสียชีวิตคือทรมานมากนะเจ็บปวดมากแต่ถ้าตัดหลังจากเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการอำพรางเพื่อไม่ให้ทราบว่าเป็นใครเพราะว่าตัดในข้อที่มันมีลายนิ้วมือออกไปนะคะ
เก็บลายนิ้วมือถูกไหม เห็นวันนั้นเผลอกดไปดูตอนเขาส่งภาพมา
ค่ะ
ตอนที่ออกมาจากถังอ่ะ
ค่ะ
ถอนหายใจเลยวันนั้นแบบอยู่ไม่เป็นสุขเลยเห็นแล้วติดตาเลยนะโหดมากจริงๆ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ